เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาครับ ซึ่งวันนี้ก็น่าจะต้องเปลี่ยนชื่อละ วะ ร่าง เอาร่างอะไรดี ตอนนี้ก็จอมมารผมสีขาว ร่างโคลน นี่ไง จากที่เป็นจอมมารแล้วก็เป็นร่างโคลนดีวะ อ๋อ เอาจริงที่ผมอยากใช้ชื่อนี้นะ แต่ว่าถ้าผมไปกับชื่อนี้เนี่ยคนก็จะมาถมเยอะมากครับ เพราะว่ามีแต่คนรู้จักนะชื่อจอมมารเนี่ย ร่างแยกเงาอ่ะผมว่านี่น่าจะดีกว่านะ นี่ ว้า แล้วก็ยืนยันครับ ตอนนี้จากจอมมารผมสีขาวเนี่ยตอนนี้ก็เป็นร่างแยกเงานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นร่างแยกเลย และเราก็จะไปบุกแคมป์ด้วยชื่อนี้ครับ แล้วมาดูกันครับว่าคนจะมาโถมวะ นี่
Pick a homestead with weak defenses, hack the gate,
มา ละ ปกติถ้าผมไปบุกแคมป์เนี่ยอะไรก็จะมีแต่คนโถมนะ
find a locker and destroy it.
เพราะว่าคนก็จำผมได้ครับ
Good luck!
แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาละ แล้วก็เดี๋ยวไปลองบุกดู และคนก็จำเราไม่ได้นะ หมดแล้วจ้า เดี๋ยวมากินอาหารแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เซิร์ฟที่ผมอยู่มันก็รวมเซิร์ฟด้วยครับ และคนก็น่าจะเยอะขึ้นนะ น่าจะได้นัวครับวันนี้เนี่ย แต่ว่ามาเดี๋ยวไปขับรถเลยก็ไปหาบ้านกัน ตอนนี้ก็แถวนี้ไม่มีบ้านนะ แต่ตอนที่ผมมาเมื่อกี้ก็เห็นมีอยู่ 2-3 หลังปะ เดี๋ยวไปหาดูแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็มากับชื่อใหม่ โอ้ย และนี่คือบ้านอะไรวะเนี่ย โอ้ย บอกเลยว่าบ้านทรงอย่างนี้โคตรชอบเลย เดี๋ยวมาส่องดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห เข้าทางเลยครับ ถ้าผมขึ้นไปได้นี่คือคนที่จะตามมานี่บอกเลยว่ายากมากนะ มาดูกันสิครับว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม แล้วก็เข้าไปจากประตูหน้าเลย โอ้ย กับดักด้วย และป้อมปืนก็เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เอาปืนฮิวมา โอ้โห แล้วดูดิ เหมือนกับว่ามันทำทางขึ้นให้ผมเลยอะ โอ้ย อันนี้คือเรามาบุกบ้านหรือว่ามาโดนทดสอบเนี่ย นี่เราจะผ่านด่านนี้ไปได้ไหมอะไรอย่างนี้ ดูดิ โอ้ย ตรงนี้มีได้ให้โดดด้วยนะ ดูดิ เอาว่ะ สมมติว่าถ้าผมขึ้นมายากๆเนี่ย และคนที่จะตามมาก็ยากกว่าเดิมนะ เพราะว่าเราก็สามารถพังได้ครับพวกบันไดอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่ บอกเลยว่างานเข้าแน่ครับแคมป์นี้เนี่ย ตรงนี้ โอ้โหต้องโดดฟึบ นี่ไง เป็นไงล่ะ แล้วก็มี skill ในระดับนี้จิ๊บจิ๊บ โอ้โห เอาจริงนี่คือผมมาบุกแคมป์รู้ว่ามันโดนอะไรวะเนี่ย วะ ได้โย ไปครับ เหมือนเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องปีนเนี่ย อ๋อ แล้วไปไหนต่อเฮ้ย โอเค และบอกเลยครับว่าคนที่ตามผมมานี่คือขึ้นมาไม่ได้แน่นอนน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะพังบันไดนะ งานเข้าแน่ครับพวกนี้เนี่ย มา ตอนนี้ก็มาถึงจุดสูงสุดได้เลยนะ แล้วก็พังไปเลยจ้า RICHMAN SHOP โลหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆ สามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ UID พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย และพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด 10 เดือน จะเติมหนักแค่ไหนก็สบาย เติมคุ้ม เติมไว เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ตอนนี้มาแล้วว่า ระหว่างนี้เราก็พังอยู่ครับดูดิ และทางขึ้นมานี่คือเป็นรูหมดเลยนะ บอกเลยว่าใครแบบว่าไม่เซียนพอนี่ขึ้นมาไม่ได้แน่นอนเนี่ย เพราะว่าต้องโดดอะไรอย่างนี้นะ ขนาดตอนที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ก็ยากเลยนะ อันนี้ผมพังอย่างนี้ก็น่าจะยากอีกอ่ะ นี่ ตอนนี้ก็มาแค่คนเดียวครับ พังไป และบอกเลยว่าผมใช้ชื่อนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเลย ปกติถ้าแบบว่ามีจอมมารมาบุกแคมป์เนี่ยคนก็จะแห่กันมานะ แต่นี่ก็เป็นร่างแยกครับ คนก็ยังไม่รู้จักไง แต่ก็พอมี เดี๋ยวเราอยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็น่าจะมาเองครับ ระหว่างนี้ก็มาทำลายก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นรูหมดเลยนะทางขึ้นเนี่ย เราพังได้แล้วก็พังไป โอ้ย เอาดิ นี่ก็เจ็บมากครับ เอาไปกิน ตอนนี้มาคนเดียวเองว่ะ เดี๋ยวก็ต้องเรียกพวกมาแน่นอนเนี่ย เพราะว่าผมอยู่วันนี้ผมไม่ตายแน่นอน อยู่ได้ยาวๆครับ มาแล้ว เอาดิ และระหว่างที่จะขึ้นมาเนี่ยก็ต้องแบบต้องโดนผมยิงนะ นี่ ยิงไป ตอนนี้ผมต้องระวังว่าผมจะไปยิงไอ้นี่ครับ ไอ้พื้นที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแค่เลเวล1เองนะ มันพังง่าย พังไปครับ บันได ดูดิ มันขาดไปอย่างนั้นเลยอะ โอ้ย โดนมาแล้ว แล้วก็ร่วงไป นี่ ถ้าผมยิงไปแบบร่วงเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเรียกคนมาแน่นอนนะ ระหว่างนี้ก็ยิงไป นี่ครับแล้วก็ร่วงไปอีก ยาวๆแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะมีมือสไนนะ เมื่อกี้ยิงมาครับ SVD เนี่ย แล้วก็ต้องระวังหัวด้วยครับ และก็ร่วงไป มาเยอะๆ อันนี้บอกเลยว่าเราอยู่จุดสูงสุดนะ เราตายยากแน่นอนนะถ้าผมไม่โดนบาเรตเนี่ย และก็ร่วงไปตามมานะ มีคนวาร์ปมาครับ แต่ก็เป็นไงล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนกับว่านี่ไง ตอนนี้ก็มีคนมาเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขึ้นมาได้ปะ ตรงนี้โดดแล้วนะโว้ย เอาว่า เอาเรื่อง แล้วก็ตรงนี้เป็นไงล่ะ โดดไม่ขึ้นนะดิ นี่บันไดขาดอย่างนั้นน่ะ เอาไปกิน ตอนนี้เริ่มเยอะเลยครับ เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าเราอยู่ได้ยาวๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ระวังอย่างเดียวครับคือสไน โดนบาเรตเม็ดเดียวที่ทีผมน่าจะร่วงนะ เพราะว่าเราก็แต้มน้อยครับ ตอนนี้แต้มยังไม่ถึง 40,000 เลย และคนส่วนมากก็น่าจะไป 5-6 หมื่นละ มาไหม โอ้ย กำลังจะขึ้นมาครับ เอาว่าผมว่าผมน่าจะได้นะ เดี๋ยวปาระเบิดหน่อยแล้วกัน ถ้าโดนระเบิดนี่สวยเลยน่าจะยิงได้ครับ โอ้ย โอ้โหตายปะ เมื่อกี้นี่คือ เฮ้ย คนมาแล้วครับ แต่ก็ ถึงขึ้นมาก็จะทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็ร่วงไปเป็นไงล่ะ ถึงขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าบนนี้ก็เป็นรูหมดแล้ว ขึ้นมายากหน่อย โอเค เอาว่ะ อยู่บนนี้นี่นัวจริง เฮ้ย มีมือสไนป์ว่ะ ป้อง นี่ไง เราต้องยิงอย่างนี้ครับ เพราะว่า ผมมีแค่ปืนฮิว นี่ไง โอ้ย แล้วก็โดน เฮ้ย สาหัสนะเนี่ย เอ้า โอ้ย แล้วก็เรียบร้อยครับร่วงไป ปืนฮิวนะหลายนัดมากอ่ะ นี่ไง วะ เฝ้าต่อครับ มีคนมาละ นี่ บอกเลยว่าขึ้นยากแน่นอนน่ะ นี่ กว่าจะขึ้นมาได้นะก็ต้องโดนผมยิงอีกอ่ะ ถ้าเจอบ้านอย่างนี้บอกเลยว่าเข้าทางเลยครับ โอ้ย โดน SVD ดูดิ มันยิงจากไหนไม่รู้ว่า โอ้ย เอา แล้วก็ร่วงไป โอ้โหมีคนปีนมาแล้วว่ะ หลายคนเลย ก็มาสิ แล้วผมจะลุกไปไม่ได้ว่ะ โดน SVD โอ้โห เอาไปกิน เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอา แล้วก็เรียบร้อยร่วงว่ะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้คือแบบมันพังได้ไงวะ ผมปาระเบิดไปแล้วนะ แล้วก็พังเฉยเลย แล้วพอผมจะวิ่งไปแล้วก็มันเป็นข้ามเฉยเลยครับ แล้วก็ตามสภาพครับร่วงหล่น แล้วก็ตาย แล้วเมื่อกี้นี่คือกำลังจะนัวเลยนะ มีคนขึ้นมา3คนน่ะ แล้วก็ผมยิงได้ไป1ใช่ไหมแล้วก็อีก2คนกำลังจะยิงครับ แล้วก็ตกก่อนเรียบร้อย มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ